โฟร์ทหน่อย
โฟร์เหรอโฟร์เป็นคนที่ บอกเลยว่าช่วงนี้คือออร่าพุ่งมาก
อืม
ผมทองของเขาที่มันแบบ ผมทอง
<laughs>
buzz cut ของเขานี่มันช่างแบบออร่าพุ่งเหลือเกิน
เออเออ
บอกเลยว่ายืนบนเวทีปุ๊บก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องจับตามองเป็นสิ่งแรก
อืม
แล้วบอกเลยว่าแบบ
คือผม
โห มันหล่อมากเอาจริงๆมันหล่อมากทรงเนี้ยมันหล่อมากโดยเฉพาะแบบ
อืม อ่าอ่า
MV ใหม่ล่าสุดของเพื่อนผม
เออเออเออฝากเพลงให้เขาด้วย
อ่ะกูฝากเพลงให้มึงก็นะ
<laughs>
มึงมาเล่าได้กูฝากเพลงให้กูด้วยนะ
เออเออ Side to Side นะ คะ
Side to Side นะครับผม featuring Mabel Pixie นะครับผมอ่ะมิ้นฝากเพลงให้แล้วด้วยนะ
อืม เออ อีกนิดนึงจะร้องให้ด้วยเนี่ย
<laughs> อ่ะ
เออเอาจะ
เอ อ
ไหนบอกว่าไม่ชอบเต้น
ไม่ชอบครับผมแค่ได้นิดหน่อย
อ่าโอเค
ไม่ก็เพื่อนคนนี้เขาเพิ่งปล่อยเพลงไปล่าสุดเลยคือเมื่อวานปะหรือ2
ค่ะ
วันที่แล้วเมื่อวานครับผมก็ตอนนี้ก็ยอด MV ขึ้นเร็วมากๆเลยครับผมก็ฝากไปดูกันด้วยนะครับของโฟร์แล้วก็มาเบลนะครับผม
อืมอืม น่ารักจังเลยค่ะ
ชื่อ Side to Side ครับ
ฝากยิ่งกว่าฝากของตัวเองอีกนะ ตอนพี่ให้ฝากของตัวเองไม่เห็นยาวขนาดนี้เลย
อุ้ย
ไม่เห็นมี
อ๋อแล้วฝาก All In ด้วยครับฝาก All In ด้วยครับ
<laughs> อ่าโอเค อยากร้องไหมคะ
ครับผม
Side to Side อ่ะพอจะด้วยความที่เขาเพิ่งปล่อยแบบหมาดๆเลยนะพี่ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะร้องให้พี่ฟังได้หรอกแต่พี่แค่แกล้งๆถามดู ลองทำดูไหม
เพื่อนกูขอโทษกูจำเนื้อไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ้าโฟร์เขามาเดี๋ยวพี่ให้ร้องเพลงของภูวินนะ
ครับผมได้เลยครับจัดเต็มที่เลยครับผม
ได้เนาะ
ครับ
ให้เต้นด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ
โอ้จะให้เต้นด้วยเลยครับผม
ใครมาก่อนได้เปรียบเนาะ
ครับผมใช่ครับผมเพราะว่า
อืม
ถือว่าผมมาโปรโมทเพลงผมแล้ว
เอออ่ะแต่ถือว่าก็เป็นอะไรที่น่ารักที่เราก็นึกถึงโฟร์ซึ่งเขาก็เพิ่งปล่อยเพลงพอดีด้วย
ครับ ใช่ครับผม
นะคะโอเคอ่ะ
เว้ยไอ้โฟร์นี่คือไอ้เชี่ยพี่ไปดูคอนเสิร์ตเจมีไนน์โฟร์ทอะไอ้โฟร์มันเก่งนะเว้ยคือกูดูอ๋อเฮียมันเก่งว่ะแบบเก่ง
ใช่ พี่รู้เปล่าว่าจริงๆแล้วอ่ะโฟร์มันเริ่มจากร้องเพลงไม่เป็นนะพี่
อ่า
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่คือเป็นคนที่ร้องเพลงไม่เป็นเลยคือเจมีไนน์เป็นคนร้องเพลงเป็นอยู่แล้วตอนที่แบบ
เออ
อ่า
เริ่มเล่นซีรีส์อ่ะ
เออ
แล้วตอนนั้นโฟร์ยังร้องเพลงไม่เป็นแล้วพวกผมมาครูร้องเพลงคนเดียวกันเพราะเป็นครูของค่าย
อ่า
เออ
แล้วก็ผมอ่ะจำได้ว่าแบบอันนี้ไม่ได้ว่าเพื่อนนะแต่ว่าแบบผมมาคุยกับครูเลยว่าแบบเพราะตอนนั้นเขามีเวลา
อ่า
training ให้แค่แบบ4 เดือนอย่างเงี้ย
เออเออ
อ่า
แล้วผมก็ถามครูว่าครูมันจะทันจริงเหรอวะจากคนที่ร้องเพลงไม่เป็นเลยอ่ะ
อ่า
เออ
มาร้องเพลง
เออ
แล้วต้องเล่นเป็นนักร้องนำในวงอ่ะครูบอกว่าครูคิดว่าคนนี้ทำได้
อ่า
นี
เออ
แสด่งว่ามีพื้นฐานอยู่
ใช่แล้วก็อุ้ยแต่เก่งเก่งจริงเก่งมากร้องเพลงดีมาก